ความฉลาดย่อมเกิดขึ้นจากปัญญาของตน การใช้ปัญญาสอนจิต จึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไม่มีปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลม ก็ไม่สามารถที่จะทำลายความเห็นเดิมของจิตได้เลย เพราะจิต มีความผูกพันยึดมั่นอยู่ในกามคุณมานาน จะมาใช้สติปัญญาพิจารณาชะล้างนิดเดียวไม่พอ เหมือนกับเสื้อผ้า ที่มีคราบสกปรกเกาะอยู่หนาแน่น จะใช้ผงซักฟอกหยิบมือเดียว เอาไปทำลาย เพื่อให้คราบสกปรกหลุดออกไปจากเสื้อผ้านั้นไม่ได้เลย นี้ฉันใด การใช้ปัญญาอบรมจิต จะพิจารณานิดเดียวไม่พอ เพราะ กิเลสตัณหา เกาะอยู่ที่จิตอย่างแน่นหนา กำลังสติปัญญาไม่พอ ก็ไม่ลบล้างให้กิเลสหมดไปจากจิตได้ ฉะนั้น ปัญญาที่นำมาประกอบความเพียร ต้องเป็นปัญญาของตัวเอง ความฉลาดเฉียบแหลมคมคาย ก็ให้เป็นของตัวเอง ถึงแม้จะจดจำเอาความรู้ความฉลาด จากครูอาจารย์มาได้ก็ตาม แต่ก็นำมาชำระชะล้างให้กิเลสตัณหาหมดไป จากจิตเราไม่ได้เลย เหมือนกับพระโพธิละ ในสมัยครั้งพุทธกาล พระโพธิละ ได้ไปยืมธรรมะจากพระพุทธเจ้า และพระอริยเจ้าทั้งหลายมาศึกษา จนมีความรู้แตกฉาน มีปฏิภาณในการแสดงธรรมเป็นเยี่ยม เป็นธรรมกถึกเอกะในครั้งนั้น พระโพธิละ มีเพื่อนสนิทบวชพร้อมกันอีกองค์หนึ่ง เมื่อเพื่อนบวชเข้ามาแล้ว ก็ได้ศึกษาภาคปฏิบัติให้เข้าใจ แล้วออกไปภาวนาปฏิบัติในที่ต่างๆไม่นาน ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ต่อมาพระโพธิละ ได้ทราบข่าวเพื่อนเก่าที่ออกจากป่ามา จึงคิดโอหังขึ้นมาว่า แหม เพื่อนเราบวชเข้ามาแล้ว ทำไมจึงไม่ศึกษาเล่าเรียนเพื่อหาความรู้ประดับตัว จะมัวแต่ไปนั่งหลับตาในป่าในเขา จะมีความรู้มาจากไหน แหมโง่จริงๆไหนเลยเราจะไปถามธรรมะให้เพื่อนได้อายเสียที ว่าแล้วก็เดินออกทางไป ในขณะนั้น พระพุทธเจ้ายังรู้ว่า พระโพธิละจะไปถามความรู้ทางปริยัติต่อเพื่อน ที่ไม่เคยศึกษามา ถ้าเพื่อนตอบคำถามทางปริยัติไม่ได้ พระโพธิละก็จะเกิดความประมาท พูดเยาะเย้ยพูดกระทบกระแทก แก่เพื่อนมากทีเดียว พระโพธิละก็จะเป็นบาปกรรมถึงตกนรกไป พระพุทธเจ้ารู้เช่นนั้น ก็เสด็จไปเพื่อระงับเหตุ ในขณะนั้น พระพุทธเจ้ากับพระโพธิละ ก็ได้ไปถึงในที่แห่งนั้นพร้อมกัน พระโพธิละกับเพื่อนซึ่งเป็นพระอรหันต์ ได้กราบนมัสการพระพุทธเจ้า และก็นั่งอยู่ในที่อันควร จากนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้ถามความสุขทุกข์แก่พระทั้งสอง แล้วก็ถามปัญหาธรรมแก่พระอรหันต์ก่อน พระอรหันต์ท่านก็ตอบปัญหาที่พระพุทธเจ้าถามได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว และถูกต้องตามหลักความจริงอยู่ทุกจุดไป ตรงต่อคำถามของพระพุทธเจ้าทั้งหมด พระพุทธเจ้า ก็ได้อนุโมทนาแล้วตรัสว่า นี้คือลูกเราตถาคต ได้หมดกิจที่จะพึงทำแล้ว ในขณะนั้น พระโพธิละ เกิดความกังวลใจมากทีเดียว และคิดอยู่ในใจว่า ปัญหาธรรมที่พระพุทธเจ้าถามเพื่อนเรา ล้วนแต่เป็นปัญหาที่สุขุมลุ่มลึกมาก แต่พระเพื่อนเรา ก็ได้ตอบปัญหาของพระพุทธเจ้าอย่างฉาดฉาน ถ้าพระพุทธเจ้าถามปัญหาธรรมแก่เราอย่างนี้ เราก็จะตอบเหมือนกับเพื่อนเราไม่ได้เลย ทั้งเกิดความร้อนใจ กลัวว่า พระพุทธเจ้าจะถามปัญหาตน แต่ก็หนีไม่พ้น จากนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้ถามปัญหาพระโพธิละดูบ้าง พระโพธิละมีอาการหน้ามืด แทบจะเป็นลมล้มในที่นั้น ทั้งตอบปัญหาไม่ได้ ทั้งละอายเพื่อนที่กำลังนั่งฟังอยู่ในที่นั้น เหงื่อไหลโสมตัว ก้มหน้าคอตกเหมือนกับลูกนกถูกฝน แล้วประนมมือพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้าพระองค์ตอบปัญหานี้ไม่ได้พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระโพธิละ ความรู้ที่เกิดจากการศึกษาในภาคปริยัตินั้น ถ้าไม่มีการปฏิบัติธรรมเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมแล้ว ความรู้ที่เรียนมา จะเอาไปละกิเลสตัณหาอวิชชา ให้จิตมีความบริสุทธิ์ไม่ได้เลย ความรู้ที่เรียนมา จึงเป็นเพียงแบกคัมภีร์เปล่าเท่านั้นเอง เมื่อพระโพธิละ ได้ฟังคำพระพุทธเจ้าตรัสมาอย่างนี้ จึงเกิดมีความสำนึกตัวได้ จึงได้ตัดสินใจว่า จากนี้ไป เราจะไม่แสดงธรรม จะตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง หวังมรรคผลนิพพาน เป็นที่ตั้งโดยความมั่นใจ จากนั้นมา พระโพธิละก็ได้เข้ามอบกายถวายตัวแก่อาจารย์อื่นๆ เพื่อให้ท่านเหล่านั้น อนุเคราะห์สอนภาคปฏิบัติให้ ไปมอบกายถวายตัวแก่ท่านองค์ใดก็ไม่มีใครรับเอาไว้เป็นศิษย์เลย พระโพธิละ ก็ได้ตระเวนแสวงหาครูอาจารย์อยู่นานจนอ่อนใจ คิดว่าจะได้องค์ไหนหนอเป็นครูเป็นอาจารย์แก่เรา ในที่สุดไปพบสามเณร ก็ได้มอบกายถวายตัวลงเป็นศิษย์แก่สามเณรด้วยความจริงใจ สามเณรท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านจึงมีอุบายละมานะทิฏฐิของพระโพธิละ ด้วยวิธีให้ลงหนองน้ำหลายครั้งหลายหน จนพระโพธิละ หมดมานะทิฏฐิภายในใจ สามเณร ท่านก็ได้ให้อุบายธรรมะ เพื่อให้พระโพธิละนำไปปฏิบัติ ไม่นานนัก พระโพธิละก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นี้ ในครั้งพุทธกาล พระโพธิละ จึงเป็นตัวอย่างที่ดี พระโพธิละในสมัยนี้ จะมีหรือไม่นั้น ผู้เขียนไม่ทราบ แต่นายโพธิละและนางโพธิละ คงหาได้ไม่ยากเลย เรื่องมานะทิฏฐิ ไม่ใช่จะเกิดขึ้นจากการเรียนมากรู้มากเพียงอย่างเดียว ยังเกิดขึ้นจากตระกูล เกิดขึ้นจากทรัพย์สมบัติมาก เกิดขึ้นจากยศถาบรรดาศักดิ์ เกิดขึ้นจากหน้าที่การงาน ทางที่จะเกิดมานะทิฏฐิ ยังมีอีกมาก แม้ลาภยศสรรเสริญสุข ถ้าไม่มีปัญญารู้รอบเอาไว้ ก็ทำให้เกิดมานะทิฏฐิได้เช่นกัน